Deal damage to or take damage from a Warbus เพื่อนๆจะต้องสร้างความเสียหายให้กับรถ Warbus หรือว่าเราจะได้รับเสียหายจากรถ Warbus เอ้ย ได้รับความเสียหายจากรถ Warbus ก็ได้ รถ Warbus เนี่ยมันจะอยู่กับรถบอสที่ไม่ได้อยู่ตามเมืองนะคะ เพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วรถบอสที่มันไปวิ่งอยู่ตาม map ช่วงบนๆของ map อะค่ะ มันจะมีอยู่ 2 แบบก็คือรถบอสที่เป็น SUV แล้วก็เป็นรถเก๋ง แต่ว่าที่ไนโตรโดมเนี่ยมันจะอยู่ประจำที่นะคะ คราวนี้ที่ด้านบนนะคะ รถบอสเนี่ยมันเป็นรถ SUV แล้วก็เหรียญอันนี้จะเป็นเหรียญที่ติดไนโตรตลอดเมกาโลดอนนะคะ ตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ยิงเมกาโลดอนก็ได้ เราไปยิงแต่รถบัสก็ได้นะคะ เพื่อนๆก็ดูสัญลักษณ์ให้ดี ของทรายนี่ไม่ได้พกอาวุธมาเลยนะคะ ไม่พกอาวุธมาเลยสักอย่าง แต่ว่ารถของทรายเนี่ยมันติดปืนกล ก็เลยคิดว่าจะเอาปืนกลบนรถนี่แหละไปยิงรถบอสนะคะ เอ้ย รถวอร์บัส โทษทีค่ะ โอเค ดูใน minimap ก็ใกล้แล้วนะคะ รถบอสถ้าไม่ได้อยู่ตามเมืองจะมีวอร์บัสตามประกบตลอดนะคะ ก็สามารถเลือกไปคันที่สะดวกได้ค่ะ เนี่ยค่ะ สายไล่ยิงแบบนี้เลย ค่อนข้างง่ายนะคะ quest นี้ อยู่ที่ว่าตาที่เพื่อนๆจะไปทำเนี่ย บอสมันออกจากเมืองหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าบอสมันอยู่ประจำเมืองก็ ไม่แน่ใจว่าจะไม่มีวอร์บัสเลยหรือเปล่า เพราะว่าทรายไม่เคยไปไล่หาวอร์บัสเฉยๆอะ ทรายจะหาวอร์บัสจากการที่ดู minimap แล้วก็เปิด map ดูว่ามันมีบอสที่มันไปเพ่นพ่านที่อื่นไหม ถ้ามีก็ตามนั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ยิงง่ายๆ ชิลๆ ถ้าเกิดว่าเรามีรถที่เป็นปืนกลแป๊บเดียวเดี๋ยวรถวอร์บัสก็ระเบิดแล้ว แต่จริงๆไม่ต้องยิงให้ระเบิดก็ได้นะคะ เราสามารถที่จะยิงแค่ตามใน quest ก็ได้ แล้วก็รถวอร์บัสเนี่ยสามารถเอาไปใช้แทน EMP ได้ด้วย ขึ้นไปขับแล้วก็กดคลิกขวานะคะ ความสามารถเหมือนกับ EMP เลย